สวัสดีครับ เต้ครับ กลับมาคุยกันกับ topic ทวงคืนเสื้อผ้าเก่านะครับผม ก็ มาอัปเดตกัน สำหรับสิ้นเดือนมีนานะครับผม จริงๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็อัดคลิปไว้แล้วนะครับ แล้วก็เตรียมจะลงแล้ว แต่ว่าเนื่องจากมี แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนาะ เราก็กระทบในวงกว้างรวมถึง กรุงเทพมหานคร แล้วก็รวมถึงตัวเราเองด้วยที่เป็นผู้ประสบภัยนะครับผม แล้วก็มีหลายๆครอบครัวที่มีการสูญเสีย ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจ ด้วยนะครับผม แล้วก็ปัจจุบันก็ยังคง มีข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่ามี after shock บ้าง หรือว่าที่ตึกสูงมี การสั่นบ้างนะครับผม ยังไงก็ ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับผมที่กำลังทำงานช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ใน ซากตึกที่ถล่มอยู่นะครับผม โอเคครับ งั้นก็เรากลับมาคุยกันถึง topic ของเราต่อนะครับผม ก็ รวบเลย 2 อาทิตย์นะครับผม อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เรา ไปหา inspiration ใหม่ในการวิ่งมา นั่นก็คือไปซื้อรองเท้าวิ่งมาเพิ่ม ของเดิมเราใส่ Adidas Ultra Boost นะครับผม ซึ่งก็ใส่มาสักพักแล้วแหละ ใส่ทั้ง ไปเที่ยวออกกำลังกายเข้ายิมต่างๆนะครับผม เราก็รู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลา ของมันแล้ว อาจจะคิดไปเองนะครับผม ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่ามันน่าจะถึงเวลาของมันแล้ว เราก็เลยไปหาดูว่าแบบมันมีรองเท้าวิ่งคู่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับผม แล้วก็ทักไปคุยกับเพื่อนว่าแบบ มึงแนะนำกูหน่อยดิว่าแบบรองเท้าวิ่งคู่ไหนดี เพื่อนเราก็เลยแนะนำมาคู่หนึ่งเป็น Asics Ultra Blast 5 นะครับผม Asics Nova Blast 5 นะครับผม ซึ่งพอโอเค เราได้พิกัดมาแล้ว เราก็เลยไปที่ช็อปเนาะ แล้วก็ลองสวมดู จริงๆก็ลองหลายคู่หลายยี่ห้อนะ รวมถึง Asics Nova Blast 5 ด้วย แล้วก็ปรากฏว่ามันก็ดีนะ ด้วยตัวเม็ดโฟม ด้วย รูปทรงรูปลักษณ์ภายนอกมันสวย ใส่ดี ใส่สบาย ดูแล้วท่าทางจะวิ่งดีนะครับผม เราก็เลย ไปหามา แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อที่ช็อปนะ ที่ช็อปมันราคาเต็ม 5,200 อ่ะ มันก็ราคาแรงอยู่ แล้วก็ไม่มีส่วนลดเลย เพราะว่ารองเท้ามันเพิ่งออกมานะครับผม เราก็เลยไปหาที่ แอปส้มได้มา 3,000 กว่าบาท ก็โอเคอยู่นะครับผม ก็ เราก็ถ่ายลองดูแล้วกันครับว่า ยังไง ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินเนาะมันไม่ใช่สีที่เราอยากได้อะแต่ว่าเราหาซื้อ ไม่ได้แล้วจริงๆอะเราได้คู่นี้มาสีนี้มาก็เดี๋ยวเราใส่วิ่งไปก่อนนะครับผม ซึ่ง โดยดู จากภาพโดยรวมอะ ตรงข้อเท้าอ่ะมันก็นุ่มแล้วก็กระชับดีนะครับผมส่วนหลังเท้าอ่ะตรงลิ้นของรองเท้าอ่ะมัน ก็นุ่มมากๆแล้วก็เหมือน support กับหลังเท้าได้ดีทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตอนที่เอาไปใส่ลองวิ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็น easy run long run วิ่ง interval นะครับผมก็ทำได้ดีทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็รวมถึงการวิ่งที่ ในหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะวิ่งลงหลังเท้าวิ่งลงกลางเท้า วิ่ง ในรูปแบบต่างๆก้าวสั้นก้าวยาวก้าวถี่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ดีหมดเลยนะครับผมไม่มีที่ติเลยอ่ะแล้วก็เราใส่วิ่งมา2อาทิตย์อ่ะเรารู้สึกว่าการวิ่งของเราอ่ะมันดีขึ้นจริงๆนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าแบบมีรองเท้าใหม่มันทำให้ performance ดีหรือว่ารองเท้ามันดีกว่าจริงๆนะยังไง ลอง ไปหาใส่กันดูได้นะครับผม แล้วก็ต่อมาเราอัปเดตนะครับผมซึ่ง เราจะเริ่มทำตารางซ้อมของเรา แล้วก็อาจจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่า ในแต่ละสัปดาห์เรา ออกกำลังกายยังไงบ้างนะครับผมเผื่อเป็นแนวทางให้ทุกๆคนได้เอาไปลองทำตามดูนะ โดยที่สัปดาห์ที่แล้วอ่ะเรา ออกกำลังกายทั้งหมด6วันเลยนะครับก็คือมีทั้งเวทเทรนนิ่งทั้งวิ่งสลับกันนะครับผมมีพัก1วันก็คือวันเสาร์นะครับผม แล้วก็ วิ่งได้ดีมากๆเลยหลังจากที่เราได้รองเท้าใหม่มา แล้วก็มีการซ้อม drill นะครับผมวิ่งได้ดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็สัปดาห์นี้ก็เหมือนกันครับสัปดาห์เนี่ยเราก็ออกกำลังกาย6วันเหมือนกันนะครับผมมีพักแค่วันพฤหัสแค่วันเดียวนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นทั้งเวทเทรนนิ่งแล้วก็วิ่งสลับกันนะครับผมลองดูอีกทีได้จากในตารางฝึกซ้อมเรานะ แล้วก็ได้ถุงเท้ามาเพิ่ม3คู่ถุงเท้าวิ่ง แต่ก่อนนะเราใส่ถุงเท้า5คู่ร้อยอ่ะทุกคนเคยใส่กันว่าที่แบบซื้อตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย5คู่ร้อยอ่ะเราก็ใส่วิ่งมันก็พอได้แต่ว่าถุงเท้ามันก็ไม่ได้ดีหรอกมันก็แบบบางๆย้วยๆใช่ไหมเราก็เลยลองไปหาซื้อมา3คู่1,000 กว่าบาททุกคนแพงมากเลยแต่เขาบอกว่าแบบ ไม่รู้สิอาจจะช่วย ลดแรงเสียดสีหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าเอาตรงๆเราลองใส่ดูแล้วทั้ง3คู่เลยมันก็ ดีกว่า5คู่ร้อยอยู่แล้วแหละใช่ไหมมันกระชับกว่าเนอะแล้วก็มีความหนากว่า แต่ว่า ใส่แล้วก็ เราเป็นแบบ มือสมัครเล่นอ่ะ เป็นแบบ นักวิ่งหน้าใหม่อ่ะมันยังไม่เห็นผลขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าถามว่าใส่แล้วเท่กว่าไหมเท่กว่าแน่นอนสีสันสวยกว่าแน่นอนนะครับผมก็ยังไง ลองไปหาดูได้นะครับผม ดีไม่ดีเดี๋ยวเรามาแชร์กันอีกทีนะ โอเคแล้วก็ สุดท้ายนะ เรา อัปเดตเรื่องน้ำหนักแล้วกันน้ำหนักตอนแรก เราแพลนว่าสิ้นเดือนมีนาเราอยากให้หนัก ต่ำกว่า78ใช่ไหมอาจจะเป็น 77.9 หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ว่าเนื่องจาก2อาทิตย์ที่ผ่านมา งานก็หนักแล้วแถมยังมีเรื่องแผ่นดินไหวอีก ตารางชีวิต การใช้ชีวิตต่างๆอ่ะแพลนได้ยากมากเลยเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องกินเราหลุดกระจายเลยทุกคน ก็ มันไม่ถึง77อ่ะมันได้ 78.40 น่ะ มันก็อีกนิดนึงเนาะก็เสียดายเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรเรา ก็ทำต่อ เราก็พยายามคุมอาหารต่อออกกำลังกายต่อนะทุกคนเราก็เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน ก็มันจะน่าเบื่อหน่อยทุกคนเพราะว่าการออกกำลังกายมันก็มีแค่นี้แหละมันก็แค่ทำเป็นรูทีนน่ะ กินวิ่งนอนใช่ไหมเราก็มาอัปเดตอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ทุกคนเบื่อหรือเปล่าแต่ว่าเราอ่ะ เห็นพัฒนาการของตัวเองนะคือถ้าใครจำได้หรือว่าใครย้อนไปดูคลิปวิ่งแรกๆอ่ะคลิปแรกอ่ะ วิ่งแค่นาทีวิ่ง10นาทีแล้วเหนื่อยแล้วอ่ะทุกคน แต่นี่ผ่านมา3เดือน เราวิ่งได้10กิโลแล้วอะเราวิ่งได้70-80นาทีต่อเนื่องอะ เราว่ามันก็ เห็นผลมากๆเราก็แบบรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆนะแต่อันนี้มันก็ยังไม่ใช่ เป้าหมายเรานะเราก็ต้องทำต่อเนื่องเราก็เดี๋ยว มาดูกันว่าสุดท้ายเราจะได้ตามเป้าเราหรือเปล่านะซึ่งเป้าเราก็คือวิ่ง10กิโลด้วยเพส 6.5 นะครับผมมันก็ใกล้เข้ามาแล้วแหละอีกประมาณ 6-7 อาทิตย์นะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ อยากจะแชร์นิดนึงนะครับวันที่เกิดแผ่นดินไหวอ่ะก็คือวันศุกร์ใช่ไหมเราก็ เล่นฟิตเนสตามที่ เราทำประจำนั่นแหละ ตอนเที่ยง เราก็เล่นเสร็จแล้วแหละ เราก็กำลังจะรอเปลี่ยนชุด รอว่าเดี๋ยวห้องน้ำว่างเมื่อไหร่ เราจะได้เข้าไปเปลี่ยนชุดใช่ไหม ซึ่งจำได้เลยว่าเวลาก็ล่วงเลยมาถึงประมาณบ่ายโมง 25นะครับผม พอบ่ายโมง 25เรารู้สึกว่า ทำไมตึกมันสั่นอะลมมันแรงเหรอ แต่ว่ามันสั่นนานอะเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ลมแรงแล้วมันคือแผ่นดินไหว ทีนี้เราก็เลยเหมือนแบบ ไม่รู้จะทำยังไง ก็แบบ พยายามตั้งสติแล้วก็คิดว่าลองดูก่อนว่าแบบ เดี๋ยวมันคงจะหยุดแล้วมั้ง แต่ว่าผ่านไป10วิ15วิ20วิมันก็ยังไม่ยอมหยุดสักที เราก็เลย ไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆนะครับผม ก็คือทุกคนก็คือหมอบอยู่ที่พื้น แล้วก็ มองซ้ายมองขวานะ แล้วพอเห็นว่าท่าไม่ค่อยดี มันไม่หยุดสักทีใช่ไหม เรามันเป็นประเทศไทยอ่ะ ตึกประเทศไทยเราก็ไม่รู้ว่ามันรองรับแผ่นดินไหวมากน้อยขนาดไหน ก็เลย วิ่งกันออกที่ประตูทางออกฉุกเฉินกันนะ วิ่งจากชั้น 29 เราต้องบอกว่า บันไดอ่ะมันไม่ได้ใหญ่ มันวิ่งได้แค่2แถวเท่านั้นแหละนะครับผม ฝั่งขวาก็เกาะผนังไป ฝั่งซ้ายก็เกาะราวบันไดไปนะครับผม เราก็วิ่งไปอ่ะ แล้วก็ ตึกมันก็ วิ่งไปด้วย ตึกมันก็โยกไปด้วยอ่ะ มันก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังมากๆ แล้วมัน วิ่งได้ช้ามาก เพราะว่าเราอยู่ชั้น 29 ใช่ไหม นึกภาพพอเราวิ่งลงมา เจอชั้น 28 คนชั้น 28 ก็วิ่งออกมาเหมือนกัน วิ่งลงไปชั้น 27 คนชั้น 27 ก็วิ่งออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ กว่าจะถึงชั้น1อ่ะ เราใช้เวลา 15 นาที คิดในใจว่า ตอนนั้นถ้าแบบตึกมันถล่มอ่ะ มัน ก็คงไม่รอดอ่ะ มันไม่ทันอ่ะ แต่ก็ยังโชคดีนะครับผมที่ ตึกที่ทำงานมันไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังเช็คกันอยู่นะครับผม เรื่องความปลอดภัย ก็ ยังไงฝากทุกคนดูๆกันด้วยนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ